ขอบคุณนะนักตกปลานะครับผมเหยื่อตกปลากดเลาะเล่นกินนะครับผม มาหาชัยแน่นอนนะครับ มีตัวเป็นได้ดึงนะครับผม ครับ ขอบคุณนะทางเขมราชนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเขมราชนะครับผม อำเภอเขมราช ตัวนี้จะเป็นของอำเภอโพไซนะครับ สายโค้งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นนาทางเหล่าเสือโก้กนะครับอำเภอ เหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ3กระปุกนะครับ กระปุกละ150 บาทนะครับ ถ้าส่งนะครับผมจะอยู่ที่กระปุกละ200นะครับ รวมส่งนะครับผมตัวนี้ก็กำลังจะ packing ให้เพื่อนนะครับผม แพ็คแล้วก็ใส่กล่องนะครับผมไปส่งให้นะครับ บวกค่าส่ง50 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้รับเองก็150 บาทนะครับ น้ำหนักนะครับ700 กรัมนะครับ7ขีดครับผม ขอบคุณนานานักตกปลานะครับที่สนับสนุนเลาะเล่นกินนะครับผม ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม เลาะเล่นกินเทศทุกตัวนะครับผม จากประสบการณ์เล่นเองนะครับผม แล้วก็มีครูบาอาจารย์ให้ความรู้มานะครับ ในการเฮ็ดเหยื่อแล้วก็ การเล่นนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอเพิ่นมาเอาครับผมทางเขมราชนะครับ โอเคครับผม